กับผมในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบังคับการปราบปรามครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ทางเสถียรได้มีอายุครบ ยี่สิบห้า ปี เสถียรธรรมสถานก็เสมือนกับต้นไม้ใหญ่นะครับที่มีอายุยืนยาวใครก็ตามที่มีความทุกข์หรือแม้กระทั่งมีความสุขก็สามารถมาใช้สถานที่นี้แห่งได้นะครับรวมทั้งเมื่อยามใดที่ทางสังคมมีภาวะเดือดร้อนครับเสถียรธรรมสถานรวมทั้งศิษยานุศิษย์ต่างๆก็ยินดีที่จะไปช่วยเหลือเป็นจิตอาสาช่วยเหลือให้ พี่น้องประชาชนผ่านทุกข์ไปด้วยดีครับ
อริยะสร้างได้ไม่ใช่สิ่งสุดวิสัย สร้างได้อย่างไร ค้นหาคำตอบได้ในงาน ตลาดนัดความสุขปลุกหัวใจ ธรรมสวัสดี ยี่สิบห้า ปีเสถียรธรรมสถาน สามสิบ สิงหาคม ถึง สอง กันยายนนี้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ